พ่อได้ไปส่งลูกสาวถึงนู่นไหม ส่งที่ไหน
ว่าจะไปส่งที่อุดรเนี่ย
ได้ไปส่งแค่อุดรใช่ไหม
ครับแต่ไปไม่ทัน ลูกขึ้นเครื่องไปก่อนเลย
ทำไมครับ จงรักไปแบบถูกต้องใช่ไหมครับ
ครับ
ไปแบบถูกต้อง
แบบไปมาได้อยากกลับก็กลับอยากไปก็ไปนะครับ
อ๋อเขาไปอยู่เกาหลีกี่ปีแล้วครับลูกสาว เออไปอยู่กับ อ๋อก็นานอยู่ประมาณกี่ปี ประมาณ
แต่ลูกเดี๋ยวนี้ก็เข้าโรงเรียนปหนึ่งอะลูกเล็ก
ปปหนึ่งครับ
คนที่ตัวใหญ่เข้ามหนึ่ง
อยากเอาศพลูกมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านไหม
อยากครับ
อยาก
ถึงยังไงก็ขอแต่ดูกมาก็ได้ครับ
อยากจริงๆแล้วอยากได้ศพเนาะ
ครับ
อืมมีลางอะไรก่อนไหมคุณพ่อ
ไม่มีมีแต่มันพูด ว่า เออ ตอนแรกก็ว่าจะส่งเงินให้ ให้พี่เขาหมื่นให้พ่อหมื่น พอ นี่ก็เลยไม่ได้จะก็ส่งให้ผม หมื่น ว่าเอาเงินมา ใช้แบบ เจ้ามนกิจ
เอาเงินให้พ่อ
ครับส่งมาเจ้ามนกิจ
เออเงินที่เราชำไอ้อันนั้นไว้ใช่ไหมกับ
ครับเงินล้านเงินเนี่ยตามหมู่บ้านเนี่ย
เออเงินฌาปนกิจ เอาให้พ่อเท่าไหร่
เอามาหมื่นหนึ่งผมก็ยังยังไม่เอาไปใช้เลยเพราะว่าสิ้นเดือนสิ้นปีนี่แกได้ใช้ให้
อืม ลูกสาวบอกว่าเอาเงินไปเป็นไอเอาไว้ใช้ฌาปนกิจไอ้ที่ของกองทุนหมู่บ้านหรืออะไรนี่ใช่ไหม
ครับ ครับเหรียญนั้นใช่
เดือนหนึ่งใช้
ครับ
อืม ได้ฝันอะไรไหมคุณพ่อได้ฝันถึงนั้นไหม
ไม่ได้ฝันก็บอกมีแค่ว่า ถ้ายุ่งอย่างนี้ไม่กลับมาอีก
ยุ่งเรื่องอะไรพ่อ
ยุ่งเรื่องอะไรยุ่งเรื่อง ลูกสาวมาอยู่โรงแรมที่นี่ รถก็คันนี่คัน บอกว่าจะไปส่งนัดพ่อว่า มากินข้าวเที่ยง อยู่ที่โรงแรม เซ็นทรัลถึงเที่ยงก็ไม่ไม่ได้ไปกินเพราะว่ารถคันนี้คาคนป่วย
อืมแกเลยบ่นว่างั้นเถอะ
บนของก็ซื้อ มาเตรียมจะให้พ่อ โทรไปติดต่อได้ไม่ไม่ต้องมา ของซื้อมาแล้วก็ไม่ต้องเอาทิ้งเลย
อืมครับ
พอ เบิ่งดูเวลาแล้วครับเครื่องถึงเครื่องบ่ายสองโมง เข้าไปบ่ายโมงเขาขึ้นเครื่องไปแล้ว
อืมพ่อพ่อได้ไปส่งลูกสาวถึงนู่นไหม ส่งที่ไหน
ว่าจะไปส่งที่อุดรเนี่ย
ได้ไปส่งแค่อุดรใช่ไหม
ครับแต่ไปไม่ทัน ลูกขึ้นเครื่องไปก่อนเลย
ทำไมครับ อ๋อ
เพราะมันเกินเวลาเขานั่นแล้วไปก็ไม่ทันไม่ต้องมา
เอาแล้วทำไมตอนนั้นไม่ได้ไปส่งพร้อมไม่ไม่ไปส่งลูกติดธุระอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ไปส่งมิถุรานี่ อัน ลูกสะใภ้เนี่ยเอาพาญาติไปโรงพยาบาล
อ๋อ
ที่นี่ไปแล้วก็ ดูเขาจะไปหาหมอไปดูเอ็กซเรย์ดูอะไร
อืม
เวลามันไปเรื่อยๆเรื่อย
เออเขาก็ ไอ้จงรักก็ต้องได้บิน
ๆเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวก็ทันเดี๋ยวก็ทันไปไม่ทันไม่เห็นลูกเลย
มีลูกกี่คนนี่คุณพ่อ
มีสามคน
จงรักเป็นลูกคนที่เท่าไหร่
ลูกสุดท้ายครับ
ลูกลูกลูกหลา
ครับเป็นลูกหลาน
เป็นลูกหลา เขาส่งเงินมาให้พ่อตลอดอะไรยังไงไหม
ครับ
อันนี้ก็สร้างบ้านของจงรักไหม
ทางบ้านยังยังยังไม่หมดนะเงิน
อืม
เอ่อ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ